เอส จี สามสี่สองกางเกงลูกฟูกเกาหลีนะคะมาดูรีวิว เขาจะเป็นงานรวมชายรวมหญิงนะพี่คือเขาไม่ได้ระบุว่าของชายกี่ตัวผู้หญิงกี่ตัวนะคะก็คือกระสอบแยกมาเป็น adult นะคะงานข้างในก็จะรวมชายรวมหญิงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างานจะออกแบบไหนยังไงนะคะแล้วก็แบรนด์อะไรบ้างนะคะโดยรวมดูแล้วก็ลอนต้นลึกหนาบางมีผลแน่นอน เออลองเลย อ่ะชาวบ้านค่ะเธอกันละ นี่ไงชาวบ้านใหญ่ๆใช่ไหมนี่เขาต้องมีการถือ ชาวบ้านไทยใหญ่ค่ะเป็นคนค่ะ ค่ะ ลอนเนี่ยก็จะคละๆกันนะเรื่องลึกหนาบาง คละปนกันเลย แล้วคือไมค์ฉันตั้งอยู่ตรงนู้นแล้วฉันพูดอยู่ตรงนี้ ได้ยินอยู่เออดีมากเลย นะไม่มีใครบอกเลย เป็นไงเป็นไง นี่
Deadstock
ไมกริด
Cargo กระเป๋าข้าง deadstock
ร้อนใหญ่ร้อนลึก นี่ตกกระบอกขับบาน
พลิ้ว
สะอาด
ร้อยโลนี่น่าจะเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวมานับกัน ดูงานกันนะ ไปเรื่อยๆเรียงเรียงไม่ต้องรีบนี่ขาใหญ่ๆทรงขากระบอกเลยนะ วินเทจ วินเทจ นี่ ชายหญิงรวมกันนะพี่ นี่ขากระบอกใหญ่ กระบอกใหญ่
ๆกระเป๋า
โอ้บานใหญ่ๆบานสะพรั่ง นี่ โทนสีก็ปกติเนาะ ฟูกเวลาที่เราเปิดอุ้ยขาใหญ่สวยมากเลยคาโก้ด้วยเธอ สวยจัง ขอเป็นอดัลนะ รวมๆกัน
รวมใจ
รวมชายหญิง แน่นเปี้ยเลยอ่ะก้อนแบบอัดมาแน่นมาก ถ้าให้รีดก็บอกได้นะพี่
กระสอบละหกร้อยบาท
ค่ารีดหกร้อยบาท เนี่ยสวยนะ ทรงแบบเป็นแฟชั่นดีนะ เออแฟชั่นดีนะ อืมผู้ชายผู้ชาย ผู้ชาย โอ้โห คือแบบว่าแน่นมาก ว่าสีสวยนะ ร้อยกิโลราคาถูกด้วยอ่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไว้ให้ใต้โพสต์นะจ๊ะ สีสัน เรียบง่าย ไม่ฉูดฉาดผู้ชาย ผู้ชายนะ รวมชายรวมหญิงสัดส่วนในกระสอบก็รวมๆกันนะพี่นะ ชายหญิง ชายมากกว่าหญิงมากกว่าชายน้อยกว่าหญิงน้อยกว่าอันนี้เราไม่สามารถตอบได้นะคะ สินค้าอัดกระสอบมาจากโรงงานต่างประเทศนะมาแบบไหนก็คือขายแบบนั้นเลยทางร้านจะขายยกก้อนยกกระสอบนะคะ ไม่ได้ขายปลีกแล้วก็ไม่มีแบ่งนะ พี่เฟียแมสเปล่า ในตู้มี
รวมถึงประมาณ
แมสอยู่ในตู้ แต่เหมือนเอจีทำไมมันแน่นจังเลยวะเนาะ เออ ผู้ชายผู้ชาย เอจีมันแน่นจัง ตูดเป้าเต็มผ้าโดยรวมถือว่าสะอาดค่ะสไตล์แฟชั่น ขาใหญ่ๆบานๆนะคะแล้วก็มีสไตล์แบบเอวกลางเอวสูงวินเทจวินเทจ มีปนกัน ขาใหญ่ๆผู้หญิง โอ้ยเขียวเหนียวซับ นี่สวยมากเลยอ่ะเฮ้ยลอนใหญ่อ่ะลอนแบบลอนใหญ่ลอนลึกอ่ะ อร่อย ยูฝึกยูฝึก นี่ใส่สบายๆชิวๆพี่ค่ะบานๆใหญ่ๆ ฮารุฮารา ฮารุฮารา ใครจะรับกี่กระสอบนะคะสามารถพิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เด้อ อ่ะ เอวสูงเอวสูง สูงเปรต โอ้นั่นจังเลยอ่ะ ไม่สวยอีกแล้วอ่ะแก ใส่ปุ๊บชีวิตติดแกรมทันทีเลยดูเลย หรูทันทีเลยนะ ผู้ชายแบบสไตล์วินเทจ ขาบานใหญ่ๆ Uniqlo เนี่ย รุ่นเก่า เนี่ย ใช่ไหม ไม่ค่อยเจอนะ Uniqlo ลูกฟูกนะที่เป็นแบบป้ายป้ายงานเก่านะดูดิแฟชั่นแบบ ยุคสมัยเทรนด์ปัจจุบันเลยอะขาบานใหญ่ๆเนี่ย โอ้ย สีแบบสดมากสดมาก สีแบบสดมากเพ่ ทรงมันสวยนะใช้ได้เลย ผู้ชายผู้ชาย รวมชายรวมหญิงในกระสอบ ค่ะสวยอ่ะทรงสวยอ่ะน่ารักอ่ะเลิศอ่ะ สไตล์ผู้ชาย ผู้ชายวินเทจ อุ้ยได้ผู้หญิงแบบขาบานๆเยอะจังเลยอะที่เป็นแบบขากระบอกใหญ่อะ โอ้ต้องต้องแบบ นะ รีดใส่หุ่นนะทรงแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้ผู้ชายนะ ตูดเป้าสวยพี่ แน่นมากเลยอะกระสอบแบบอัดแน่นมากเลยอะ โอ้โหสวยอะเธอดูดิ ขาสวยมากเลยอะดูดิ อืม เฮ้ยสวยๆงั้นเลยอะดูดิ ผู้ชาย ผู้หญิงน่ารักอีกละ สีหวานๆพาสเทล สวยอีกละสวยอีกละ สีเขาก็ออกแบบแนวสไตล์แบบน่ารักน่ารักเลยนะดูดิ เฮ้ยลำใหญ่ อ่า two-tone หน้าหลังจัดไป สองสีแจ่ม อืมสวยอะสวยมาก นี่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 ก็สวย โอ้ยขาบานๆขาใหญ่อย่างนั้นเลยว่ะ โอ้ยโอ้ ชอบอ่ะ เนี่ย ได้อัดมาแน่นมากเลยนะ แน่นเปี้ยเลยอะ สวยมากพี่สวยมากสวยมากสวยมาก ส่วนจำนวนมันน่าจะเยอะนะเนี่ย เนาะ โหแน่นเปี้ยเลยอะ จริงๆอะแบรนด์มันก็ยังมีอีกเยอะนะ แต่เราไม่ได้ดูหรอก แต่ผู้ชายผู้ชาย เอส จี สวยอะ ได้ขาใหญ่เพียบเลย เอส จี เอส จี เอส จี สามสี่สองนะคะ สามสี่สอง อ่ะ รายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ให้พี่ใครชอบก้อนนี้ใครชอบก้อนไหนรีบทักมาได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอปิดคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ